นี่เลยครับ ของเพิ่งมาส่งนะครับ ตัวนี้เป็นมีดปอกสายไฟนะครับ เดี๋ยวมาดูกันด้านในว่าตรงปกไหมนะครับ นี่ผมสั่งเป็นมีดปอกสายไฟมาครับ แกะให้ดูเลย แพ็คมาอย่างดี นี่ นี่นะครับ เป็นตัวมีดปอกสายไฟนะครับผม เป็นไง บอกเลย เดี๋ยวมาดู นี่นะครับ เป็นมีดปอกสายไฟนะครับ ตัวนี้มีปอกไปให้นะครับ นี่เป็นไง ดู มีด้ามยางหุ้มนะครับ เนี่ย บอกเลย นี่ครับ สายไฟปอก ใบหนานะครับ ไม่ใช่ว่าบางนะ นี่ ดูสันหนาๆ เลย บอกเลยว่าตัวนี้แข็งแรงแน่นอนนะครับ ตัวนี้นะครับ เป็นมีดปอกสายไฟนะครับ นี่ เนี่ย ปอกได้ง่ายๆ ผมบอกเลยว่าแข็งแรงทนทานครับ ตัวนี้มีปอกไปให้แบบนี้ เนี่ย กันบาดเวลาเราเก็บนะครับ เวลาเก็บใส่กระเป๋าเก็บอะไรอย่างเงี้ย ถ้าสมมติว่าไม่มีปอก เวลาเราล้วงไว้ในกระเป๋าอาจจะโดนบาดได้นะ ตัวนี้มีปอกไปให้นะครับผม ถ้าสนใจนะครับ ตัวนี้มีดปอกสายไฟนะครับ ผมปักตะกร้าไว้ที่ด้านล่างแล้วนะครับผม